อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องมาสวอป นะครับ เพราะ ลูกชายผม ไปอยู่กลุ่ม ที่ติดโควิดนะครับ แล้วผมก็ ลูกชายก็ได้มาทำงานที่ร้าน ดังนั้นผมเลยต้องสวอปนะ ว่าผลเป็นยังไงนะครับ นี่แผ่นแผ่นตรวจนะ ชุดตรวจ ชุดตรวจโควิด เราค่อยทำไงเนี่ย ใส่ในไหน ใส่ในนี้เหรอ ใส่ในนี้ หนึ่ง กรรไกรอยู่ไหนเดี๋ยวหากรรไกรให้หน่อย กรรไกรอยู่แถวหน้าคอมยังหรอมีไหม นี่ชุดตรวจ ใหญ่จมูกข้างไหนวะ
ปิดก่อน
ประมาณนี้ เอาเอาซ้ายซ้ายขวานี่เหรอ
อืมข้างไหนก็ได้สองสามเมตรนะ อ๋อของสามเซนติเมตร ห้ารอบ
กี่รอบ
ห้า จากนั้นก็เสียไว้ที่บีอ่ะบี
แล้วก็ หลุม B
บี เสียบรอดนะ
B อ่ะ
เสียบเข้าไปเลย
เสียบยังไงอ่ะ
มันมีรูอยู่ด้วย นั่น
ไหน
รูบีน่ะมันมีเป็นรูรูอ่ะเออเสียบเข้าไปเลย
รู B นี่เหรอ
เสียบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ตั้งไหมเหรอ
เข้าไป เนี่ยมันรูบี เสียบเข้าไปรูบีให้มันทะลุเออฝั่งนั้นอ่ะได้ละจากนั้นก็ยัดก็
นี่เหรอ น้ำยา
อ่าน้ำยา หกหยด
น้ำยาตัด
หมุนหมุนอะไร หมุนหมุนไอ้ไอ้นั้นด้วย
นี่เหรอ
หกหยด
หกจุด
หยอดที่ A
A
A หยอดตรง A อะไม่ไหล หนึ่งหยด
หนึ่ง
มันหมุนด้วย
สอง สาม
สี่
สี่ ห้า
เดี๋ยว
หก
หกจากนั้นยาก็ปิดไว้รอยี่สิบสิบห้ายี่สิบนาที
หกหยดเหรอ
จากนั้นปิด
จากนั้นก็ รอดูผล แค่นั้นแหละ แค่นี้ ก็ย่าปิดไว้ปิดดีๆ
ไหนอะ
ปิดอย่างระมัดระวัง
ปิดอย่างระมัดระวังอย่างเงี้ยเหรอ
จากนั้นก็รอไว้แบบห้ามใครยุ่งเลย
มัน
ทีนี้ก็รอนะครับ